สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Suzuki The Kop End นะครับ ในวันนี้เราจะมาถกกันถึงนักเตะป้ายแดงคนใหม่ของ Liverpool คราวนี้ของจริงกันนะเจมส์
ชัวร์นะฮะ
อ่า ชื่อว่า WataruEndo
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
อ่า
อ่าหลังจากที่ไคเซโดเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่
ใช่
อ่าใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเอนโดเนี่ยน่าจะชัวร์แล้วอ่าเพราะว่า
ถ้าคราวนี้ไม่ชัวร์อีกนะครับ
ชัวร์แล้ว
<chuckles> ผม ผม
เขาบินมาตรวจร่างกายตั้งแต่วันพฤหัสบดีแล้ว
เออ นะ โอเคแล้วล่ะ
ก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหา
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าดีลของไคเซโดเนี่ย
ครับ
มันมาเร็ว
อืม
แล้วก็ไปเร็ว
อืมอืม
ทีนี้พอมันมีดีลของไคเซโดเนี่ย
ครับ
เป็นตัวนำร่องใช่ไหมก็ทำให้แฟน
ครับ
Liverpool เนี่ย
อืม
ก็คาดหวังไว้สูงว่าเออมันต้องอย่างนี้สิ
เออ มันต้องราคาหลักร้อยตัวไหนใช่เอาเลยไม่ต้องสนราคา
อ่า อ่าต้องนักเตะแบบเนี้ยเอออย่าไปเกี่ยง
อืม ครับ
ราคาห้าล้านสิบล้าน
จัดไป
ไม่ใช่เงินเราเออ
ครับ อืม
เอฟ เอส จี ใส่เข้าไป
อืม
อ่าร้อยสิบเอ็ดโดนเท
ครับ
โดนเท Liverpool ก็เลยต้องมองหาเป้าหมายใหม่
อืม ครับ
ลาเวียก็โดนเทนะ
อืม
แรกๆเราเทเขาไง
ครับ
หลังๆเขาก็เทคืน
อืม
เออแล้วก็โอ้โหวุ่นเลยนะ
ครับ อืม
Liverpool ก็เล็งนักเตะใน list เนี่ย
ครับ
ทั้งแฟนบอลทั้งทั้งสื่อเนี่ยช่วยกัน
อืม
list มานะเจมส์
อ่า ช่วยกันน่าดูเลย
ถ้าเอาชื่อทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เกินน่าจะเกินสิบห้าคนนะ
อืม ใช่ใช่
ปรากฏว่าหวยไปออกกับคนที่แทบไม่มีข่าวเลยเจมส์
นั่นไง อ่า
เอ่อชื่อว่า WataruEndo
ครับ
เออ
นี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับดีกรีกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น
ใช่ใช่
นะครับ อายุ สามสิบ ปีละ เล่นเซนเตอร์ก็ได้อืม
อ่า ใช่ใช่ อ่า
ครับ
ก็เป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในบุนเดสลีกากับฟาเบ
ครับ อืม
สตุตการ์ดนะครับ
อืม อืม
คือนักเตะคนเนี้ยถ้าเราตัดหนึ่งความเป็นคนเอเชีย
ครับ
กับสองเนี่ยโปรไฟล์ในระดับท็อปก็คงจะเทียบกับนักเตะที่เคยเป็นข่าว Liverpool ไม่ได้หรอก
อืม
ถูกไหมแล้วก็อายุเนี่ย
ครับ
ก็พอใช้ได้นะกับสถานการณ์ในในปัจจุบันเนี้ยในสถานการณ์ที่
อืม
Liverpool ก็กำลังวิ่งวุ่นตามหาเบอร์หกอยู่
ครับ อืม
แต่ก็เชื่อว่าเอนโดอาจจะไม่ใช่คนเดียว
อืม
ที่ Liverpool จะเซ็นเข้ามาแต่เมื่อเซ็นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันหน่อยเอนโดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาเป็นใคร
อืม
เขาเป็นคนที่เป็นการผสมกันระหว่างสองนักเตะชื่อดังที่
อืม
Liverpool ไม่ได้ตัวใช่ไหม
ถูกต้อง ก็คือ คือ เอ่อ ชมัตเคอร์กับคอปนะคุยกัน
อ่า
เชลซีเนี่ยเขาจะเอาไกเซโดไปยืนกับเอนโซใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อคนเดียวให้มันจบไปเลย
คือถ้าไปเจอเชลซีอีกรอบหนึ่งเชลซีเอาเอนโซเฟร์นันเดสยืนมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับมอสเซสไคเซโด
อืม อืม ใช่
เราใช้กลางคนเดียวที่เหลือ
ครับเพราะว่าเรามีทั้งเอ็นและก็โด <laughs>
หมดเลยเพราะเรามีทั้งเอ็นและโด แต่สำเนียงญี่ปุ่นออกว่าเอนโดอ่า
ครับ ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราปล่อยเจดันเฮนโดไปแล้วเนี่ย ไปอยู่
ใช่ใช่
ไปอยู่ซาอุอะ
อ่า
เราก็เอาเอนโดมาแทน
เออเพราะฉะนั้นมัน
ก็เรียกได้ว่าเราครบหมดแล้วนะครับที่เราเสียไปเนี่ย
ก็ทำให้ทุกคนก็คงจะหายคิดถึงเฮนโด
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายเอนโซกับไคเซโดแล้วเพราะเรามีเอนโดครบทุกอย่าง
ครับ อ่า ครับ คือถ้าจะเอาตลกแบบนี้ก็ได้อยู่
ได้ <laughs> อ่ะทีนี้
แต่ถ้าเรื่องจริงจังเนี่ยอ่าต้องคุยกันหน่อย
เราคุยแบบจริงจังเอนโดเนี่ยเป็นเป็น
อืม
กองกลาง
ครับ
ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นและเป็นกัปตันทีมด้วยนะ
เป็นกัปตันด้วยกัปตันด้วย
บอลโลกเนี่ยเล่นเด่นมาก
ครับใช่
ที่สวมเบอร์หกอ่ะ
ใช่ครับ
เออใช่ไหมแล้วก็ตามประวัติเนี่ยเขาเป็นนักเตะฝึกหัดของโชนัน
อืม เบลมาเล่
เบลมาเล่อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เล่นอยู่กับโชนัน ระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ย้ายไปเล่นอยู่กับอุระวะ
อุระวะเรดอ่า
เรดที่นั่นเนี่ยประสบความสำเร็จพอสมควรนะ
ครับ อืมใช่
อ่า แล้วก็ย้ายไปเล่นในสัญญายืมตัวทีเนี้ยจากจากโชนันมาอุระวะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปยุโรปละ
ฮะ
อ่าไป
ปีสองพันยี่สิบ
ไปเล่นกับแซงทรีดอง
อ่า ในลีกเบลเยียมในลีกเบลเยียม
ในสัญญายืมตัว อ่าแล้วที่เขาสร้างชื่อจริงๆคือตอนที่ไปเล่นกับฟาเบสุดการ์ดแรกๆไปเล่นในสัญญายืมตัวนะ
ครับ
แล้วก็ทำผลงานได้เข้าตาสุดท้ายได้เซ็นสัญญาถาวร
อืม สัญญา ถาวร
เอาจริงๆอันนี้ไม่ได้มาพูดแบบโอ้โหมาโชว์เหนืออะไรไง
ครับ อืม
จริงๆ WataruEndo เนี่ย เป็นนักเตะที่เล่นเล่นดีแบบเงียบๆคำว่าแบบเงียบๆคือเขาเล่นดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่มีใครไปสนใจเจมส์เพราะหนึ่งเนี่ยฟาเบสุดการ์ดไม่ใช่ทีมแบบไปลุ้นแชมป์ไง
อืม ครับ ใช่ ไม่ได้ทีมที่ อ่า โดดเด่น เราได้ดูถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ใช่ใช่ เว้นแต่แฟนซุตการ์ดเองถึงถึงจะรู้ว่านักเตะคนนี้มีความเก่งแต่ว่าเขาก็เก่งในในระดับหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่ อืม ครับ อืม อืม
เอนโดเนี่ยเป็นนักเตะที่อย่างที่เจมบอกเล่นได้ทั้งกองกลาง
ครับ
แล้วก็กองหลัง
ครับเซนเตอร์
บทบาทที่เขาได้รับ มักจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะ
อืม
โดยเฉพาะกับทีมชาติญี่ปุ่น
ครับ
ในในบอลโลกถ้าสังเกตเขาจะยืนเป็นกองกลางตัวหลักเกมหนึ่งเล่นกับอาโอทานากะ
อืม อืม
อีกเกมหนึ่งเล่นกับฮิเดมาสะโมริตะอะไรเงี้ยจะ ญี่ปุ่นก็จะหมุนเวียนกันลงเล่นแต่ว่าเอนโดเนี่ยจะเป็นตัวหลักแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติที่ต้องบอกว่า ครบถ้วนตามที่
อือฮึ
กุนซือหรือเทรนเนอร์ต้องการเพราะว่าเขามีภาวะ
ผู้นำ
ผู้นำสูง
เพราะฉะนั้น เนี่ยการได้เป็นกัปตันทั้งทีมชาติญี่ปุ่นและกับกัปตันสตุตการ์ดเนี่ยมันมันบอกได้ว่าเขามีความเป็นผู้นำสูง
ใช่
อ่า
บวกกับเขาเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีระเบียบวินัย
ครับ
ในการเล่นที่ดีมาก
ตามสไตล์นัก football ญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ใช่เออแล้วก็
อ่า
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
สภาพร่างกายดี
อืม
เออ
ทำตามคำสั่งโค้ช
ใช่
อย่างเคร่งครัด
ใช่
นั่นแหละอืม
อ่าแล้วก็ยังมี stat อื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นการสอดขึ้นไปทำประตู
ครับ
ก็มีให้เห็นบ้าง
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะใช้คำว่า เดอะแบก ของซุตการ์ดก็ว่าได้นะว่ากันว่าซุตการ์ดที่
อืม
อยู่รอดปลอดภัย <laughs> ได้เล่นในบุนเดสลีกาอย่างต่อเนื่องช่วงหลังทั้งที่ถ้าถ้าตามดูสตุ๊ตการ์ทนะเจมส์
ครับ มันง่อนแง่นง่อนแง่นทุกปี
จะอยู่ในโซนที่แบบ เพย์ออฟไม่เพย์ออฟอยู่อย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ง่อนแง่นทุกปี
รอดหวุดหวิดหรือต้องเพย์ออฟอะแล้วก็รอดทุกปีและ
ใช่ครับ อืม
คนที่เป็นแกนก็คือ WataruEndo นี่แหละ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเป็นคุณสมบัติพิเศษ
อืม ครับ
ที่น่าจะเป็นพี่ยอร์กใช่ไหม
อา
พี่ยอร์กชมัตเคอร์เขาก็คงจะแนะนำมาว่าเฮ้ย
ใช่ อืม
มันมีความพิเศษความเจ๋งซ่อนอยู่ในตัวของเอนโด
อืม ใช่
แล้วบวกกับสถานการณ์ที่ Liverpool ก็โอ้โหยังหาใครไม่ได้เจมส์
ครับ ก็พี่ยอก็ต้องไปหา ไปหาของในถิ่น ถิ่น
<laughs> ใช่
ถิ่นตัวเองนั่นแหละครับ
ใช่
มัน มันง่ายสุดแล้วอา
ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีการพูดคุยแล้วโอ้โหดีลมันแบบฟ้าผ่าเลยนะ
ครับ
ข่าวบอกว่า Liverpool สอบถามไป
อืม อืม
และทันทีที่เอนโดรู้ว่า Liverpool เนี่ยสนใจเอนโดบอกว่าเฮ้ย
อืม <chuckles>
ผมโอเค
เก็บของก่อน
ผมโอเคคือคือเอนโดเขาบอกว่าเขาอยู่ในช่วงน่าจะปลายยังอ่ะสามสิบอ่ะ
เออ เออ คือคือ
ในชีวิตการค้าแข้งอ่ะ
มันอาจจะเป็นสัญญาที่ดีที่สุดฉบับสุดท้ายแล้ว
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสดีคือใช่ไหมใครๆก็อยากได้ที่
อา
Liverpool ยกเว้นไคเซโดไง
ใช่ กับลาเวีย
ลาเวียใช่เออ
อา สองคนนั้นน่ะ ตอนที่ชมัตเคอร์ไปเนี่ย ชมัตเคอร์ถามเลยนะ
เออ เออ
เชียร์เชลซีหรือเปล่า <laughs> ถ้าเชียร์จะไม่คุยด้วยเลยไงไม่เริ่มต้นคุยเอนโดบอกผมเชียร์
<laughs> เออเออ ใช่ใช่
Liverpool
เหรอเออแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาปฏิเสธไม่ลงจริงๆอยากจะเล่นแล้วก็ต้องมาพิสูจน์แต่แฟน
อา ครับ อืม
Liverpool บางคนก็กังวลนะ
อืม
บอกไม่เข็ดกับมิโนะอะไร
อา
ทาคุมิมินามิโนะอ่ะเออ
ใช่ นักเตะญี่ปุ่นมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่
แล้วก็แนวทางการซื้อโดยปกติแล้วจะซื้อไม่เกิน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต่นี้จัดไป
อ่าอ่า
สามสิบ เลย
เอาจริงๆเนี่ยมันมันมันต้องบอกต้องบอกว่าไม่ตรงสเปคเลยเพราะว่าสามสิบเพียงแต่ว่าพอมาดูสามสิบของเอนโด
อืม ครับ อืม
กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะเนี้ย
ครับ
มันก็ต้องยอมลงทุนเพราะว่าเขาซื้อในราคาที่ไม่ได้แพงเจม
ต้องเอาแล้ว ใช่ครับใช่อืม
ใช่ไหม สิบกว่าล้านอ่ะ
สิบหก ล้านปอนด์อะนะครับอืม
เออเพราะฉะนั้นเอาเถอะ
อา
เอามาก่อนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอนโดจะเป็นคนที่มาปักหลักเลยหรือหรือจะเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะมี
อย่าไปคิดอะไรมาก อืม อืม เอามาหมุนเวียนหรือเดี๋ยวเอาชิดูกูเล่อะไรค่อยมาหรืออะไร
คนอื่นตามมา ใช่ไหมแต่สมมติถ้าไม่มีใครเอนโดต้องเล่นเราจินตนาการต่อ
ครับ อืม ครับ
เอนโดก็มาเล่นในตำแหน่งของฟาบินโญ
ใช่ อืม
ใช่ไหมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับ
แล้วก็ให้แมคคาลิสเตอร์กับโซโบสไลอ่ะ
อา ขึ้นไป
ใช่ไหม
แล้วก็ Trent Inward เข้ามายืนคู่
เออแล้วบทบาทของเขาก็คือทำหน้าที่ปักหลักอยู่
อะไรประมาณนั้น ครับ อยู่หน้าแผงกองหลัง
เออซึ่งซึ่งเขาน่าจะทำได้นะ
อา อืม เพราะเขาเป็น เป็น เป็นแบบตำแหน่งโดยธรรมชาติของเอนโดอยู่แล้วอืม
ใช่เออประสบการณ์ผ่านเวทีระดับโลกอ่ะ
ครับ
football โลกมันก็พิสูจน์แล้วใช่ไหมเจมส์
คือถ้าเล่น football โลกได้เนี่ย มันก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นนักเตะระดับนานาชาติแล้ว
แล้วแล้วในบอลโลกเขาเป็นคนที่เด่นมากนะลองลองไปดูไปหาคลิปหรือหาเทปดู
เด่นครับเด่น นะครับ คือไม่ใช่เล่นบอลโลกแล้วก็ สิบห้า นาที อ่ะ ได้ขึ้นชื่อว่าเล่นบอลโลกไม่ใช่แบบนั้น
<laughs> ใช่ใช่
เป็นแกนหลักเล่นจริงจัง
ใช่ เป็นตัวหลักใช่อายุสามสิบถ้าถ้ามองในแง่ของของการนำมาใช้งานเฉพาะหน้าแล้วก็สักหนึ่งสองสามฤดูกาล
อืม ครับ อืม
โอเค
อืม
แล้วถ้าเกิดว่า Liverpool มีมี choice ที่ดีกว่านี้
อืม
อาจจะมีนักเตะที่อยู่ในใจแล้วก็ราคา
อืม
อาจจะสูงกว่านี้แล้ว Liverpool กำลังเจรจาเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ครับ กำลังคุยกำลังปั้นดีลอยู่
ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไปดำเนินการในดีลนั้นต่อแต่ดีลเนี้ยมันเป็นดีลที่เอาเข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออ
ใช่ อุ่นใจแล้ว
เออมันอุ่นใจใช่ไหมเจมส์คืออย่างน้อยมันมี
มันยังมีตัวเลือกแล้ว
มีตัวเลือกแล้วไงเออไม่ต้องไปปวดหัวว่าเอ๊ะ
ใช่ ครับ อืม
จะเอาแมคคาลิสเตอร์ไปเล่น
อืม
รอตีเอโก้รอบาเชติดเออเคอร์ติสโชนอะไรแบบเนี้ยเออตอนนี้คือถ้าเกิดคิดไม่ออกก็เอนโดลองไปก่อนเลย
หรือเคอร์ติสโจน อ่าครับ อืม ใช่นะ
เออ
ก็จริงๆเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีการสอบถามไปยังที่แนทฟิลิปหรือเปล่าเพราะแนทเนี่ยเคยอยู่ทันกับเอนโดที่สตุตการ์ดนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่อ่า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 
ใช่ไหม เอ่ออาจจะถามบอกโหตัวนี้ดีครับ น่าจัดเลย <laughs> แต่นั่นเดี๋ยวจะกลับมาลีดนะ
<laughs> ใช่ใช่อ่าก็ประมาณนี้คือคือสรุปนะ
อ่าอ่า ครับ
ไม่ใช่ตัวท็อปที่แฟน Liverpool เนี่ยแบบได้ยินชื่อแล้วว้าวไงเอออาจจะงงใครว่าเอนโดอะไรเงี้ย
คาดหวัง อ่าใช่ คือ feel มันแบบ มัน shot feel เลย เพราะว่าทุ่มไปร้อยสิบล้าน
ใช่ใช่
เอาตัวท็อปสุดเลย
ใช่ อ่า
ไม่ได้ แล้วมาเอาตัวไหนก็ไม่รู้ อันใน ในสายตาของแฟน Premiereleague นะครับแทบจะไม่รู้จักเลย
ใช่ใช่แต่แต่มันไม่ใช่แบบนักเตะแบบไก่กาเลยนะคือจริงๆอ่ะเขามีเขามีดี
ไม่ไม่ มีของ
มีดีแล้วอยากให้
มีของ
เฉพาะแฟน Liverpool เนี่ย
ครับ
เปิดใจก่อนเปิดใจรับเอนโดก่อน
อืม ครับ
รอรอรอดูเขาเล่นก่อนเจมส์
อืม อืม อืม
ถ้าได้เล่นแล้วรอดูประสิทธิภาพดูผลงาน
เล่น เล่นสักระยะหนึ่งนะ ไม่ใช่นัดเดียวเราวิจารณ์เลยไม่ได้นะครับต้องให้สักพักหนึ่งนะครับ
อ่า ใช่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  ใช่ใช่
เดี๋ยวจะรู้ว่าเล่นได้ไม่ได้
ใช่ใช่
นะครับอืมอืม
อ่าแต่ส่วนตัวนะพี่
ครับ
พี่คิดว่าเขาเล่นได้
อืมอืม
แต่จะยืนระยะได้แบบ
อืม อืม
กี่กี่ปีอันนี้ไม่รู้
อืม
ถ้าเขายังเล่นได้เหมือนกับตอนที่เล่นกับซุตการ์ดหรือหรือตอนเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนะ
อืม
พี่ว่าเล่นได้เจมว่าไง
ผมว่าโอเค จุดหนึ่งก็คือเขาไม่ค่อยเป็นนักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับอืม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยคือแน่นักเตะที่สภาพร่างกายแข็งแกร่ง
อืม
เข้ามาเล่นในตำแหน่งที่ทีมกำลังต้องการอยู่พอดี ราคาสบายกระเป๋า
ใช่
แล้วทำให้สามารถที่จะไปเจรจากับดีลอื่นได้อย่างใจเย็นมากขึ้น
ใช่ใช่
ไม่เกิดอาการแพนิค ผมว่า
ถูกตรงเนี้ยพี่ว่าสำคัญนะมันทำให้ทีมที่ Liverpool จะไปเจรจาซื้อนักเตะ
อืม
ไม่สามารถกดดัน Liverpool ได้ได้มาก
ใช่
ไปกว่านี้ละเพราะถ้าเกิดคุณคุณแบบโกงราคามาก
ใช่
Liverpool บอกว่าอ้าวงั้นไม่ซื้อกันแล้วกันเราใช้เอนโดก็ได้แต่ถ้าเขารู้ว่าคุณไม่มีใครเลยนะ
อืม ใช่ อืม
โอ้โห
อันนั้นอาจจะโดน โดนโขก
เออตรงนี้มันอาจจะไป
อืมอืม
save กับดิว
ใช่
ดิวต่อๆมาก็ได้ใช่ไหม
อืม ครับ
อ่า
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งตัดสินนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งหัวเสียกับดีลของเอนโดนะครับ Liverpool อาจจะยังมีขาเข้าเข้ามาอีกแล้วก็รอดูผลงานของเอนโดแล้วถึงตอนนั้นค่อยตัดสินเขาจริงๆแล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของ WataruEndo นักเตะใหม่ป้ายแดงของ
ครับ
Liverpool นะครับและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหรา ดีไซน์ระดับพรีเมียมกับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่พร้อมองศา ความเอียงที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube Alpha Volantis